ดำดิ่งสู่พื้นโลกอายุกว่า100 ล้านปี ฉายาหุบเขาลึกลับหนึ่งในสุดยอดแกรนด์แคนยอนแห่งซินเจียง แกรนด์แคนยอนคู่เชอ ที่เที่ยวระดับ 4A ในเทือกเขาเทียนซาน บนทางหลวงตู่คู่ เส้นทางขับรถที่สวยที่สุดของประเทศจีน ที่นี่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำลมฝน นับร้อยล้านปี จนเกิดเป็นความสวยงามที่หาตัวจับยากกินความยาวกว่า 5 กิโลเมตร 1 ใน 10 หุบเขาที่สวยที่สุดในประเทศจีน เมื่อปี 2546 เสน่ห์ของที่นี่ไม่ได้อยู่เพียงแค่ความยิ่งใหญ่และความชันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความลึกความเงียบสงบอีกด้วย หุบเขาที่เต็มไปด้วยเส้นทางคดเคี้ยว และถ้ำที่ซ่อนอยู่มากมาย นอกจากนี้ในปีพ.ศ. 2542 ยังได้พบถ้ำที่มีจิตรกรรมฝาผนังสมัยราชวงศ์ถัง เมื่อประมาณ 1,200 ปีอยู่ด้วยค่ะ แกรนด์แคนยอนคู่เชอที่ส่วนที่แคบที่สุดเพียง 40 เซนติเมตร และจุดที่ลึกที่สุดอยู่ที่ 2,000 เมตรเลยค่ะ สามารถเดินชมหรือเลือกขี่ม้าหรือขี่อูฐได้ด้วย ในระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร โดยช่วงเวลาที่แนะนำให้เข้าชม จะเป็นตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงตอนเย็น แสงช่วงพระอาทิตย์ตกจะยิ่งสวยงาม เพราะตัวหุบเขาที่มีดินสีแดง จะรับแสงอาทิตย์สีส้ม ทั้งสวยงามและลึกลับไปพร้อมกัน ถือเป็นหมุดหมายที่ต้องมาเยือนเมื่อมาเที่ยวในเส้นทางซินเจียงเลยค่ะ สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้เป็นไอเดียเที่ยวจีน และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา อยากเที่ยวจีน ทักเรามาได้เลยซูเปอร์ทริปเที่ยวทั่วโลก